สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 17 พฤษภาคม พศ 2566 กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองค่ะ แท่ง day จบเป็นแดงนะคะ แท่ง day บอกว่ามีแรง sell จนมาถึง area แนวรับใน Time Frame Day แล้วก็ทะลุแนวรับใน Time Frame H4 มาแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะกราฟทองนะคะ วันนี้แนวรับของเขาวันนี้จะอยู่ที่ราคา 1970 นะคะ 1970 ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับนะ เดี๋ยววันนี้เทรดหน้าอะไรต้องเทรดหน้า sell ค่ะ ไปดู time frame H4 นิดนึงค่ะ time frame H4 นั้นนะคะทะลุราคา 2,000 ลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื่องจากราคา 2,000 ค่ะ มาครั้งที่ 3 นะคะ มาครั้งแรกกลับค่ะ ครั้งที่ 2 กลับนะคะ แต่ว่าครั้งที่ 3 นี่ทะลุเรียบร้อยค่ะ เมื่อทะลุเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ ก็มาสร้าง low ใหม่ นี่คือ pattern น่าจะเป็นรูปแบบของการลงนะคะราคาใหม่มาแตะเมื่อวานที่ราคา 1985 นะคะ ราคาใหม่ทะลุมาเป็นราคา 1985 วันนี้แนวรับของเขานะคะ ถ้าทะลุแนวรับจุดนี้ได้ ถ้ากราฟเช้านี้โยกขึ้นก่อน แล้วก็ขึ้นต่อไม่ได้อาจจะกดราคาลงมา และอาจจะกดราคาลงมากว่าเดิมนะคะ เป้าหมายคือ 7075 โซนนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame H1 กันว่าเราจะ sell ที่ไหนยังไงนะคะ ในส่วนของราคา 2,000 อย่างที่บอกค่ะ ราคา 2,000 ตอนนี้กลายเป็นนะคะแนวต้านเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ถ้ากราฟนะคะไม่สามารถยืนเหนือจุดนี้ได้ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านนะคะ ให้แนวต้าน 2 จุด ประเด็นนะคะจะถึงหรือไม่หรือว่ากดลงไปก่อนเลย อันนั้นก็ต้องไปดูนะแท่งเทียนกันแล้วกันนะคะ วันนี้เราเลือกเล่นหน้า sell นะคะ กราฟโยกไปแนวรับนะคะ ก็ดันราคาขึ้นมาที่ต้านอยู่ที่ว่าเขาจะเบรกที่ต้านไหน 1 ต้านแรก หรือว่าเบรกด้วยแนวต้าน time frame เล็กเช่น M5 หรือ M15 อะไรแบบนี้ต้องไปดูในเนื้องานเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ รอกราฟนะคะ เป็นไปตามรูปแบบการเทรดรอกราฟนะคะ มาที่โซนแนวต้านนะคะ แล้วจะลงเมื่อไหร่แล้วเราค่อยเข้าไป sell ส่วนใครจะเข้าก่อนนะคะ ก็ต้องนะคะดูดีๆนะคะ ดูทุนด้วยดูจุดที่จะไปด้วยบริหารทุนดีๆ กราฟวันนี้เลือกเทรดหน้า sell นะคะ มีโอกาสลงต่อเพราะแท่ง day สวยนะคะ แต่ต้องดูว่าจะลงจุดไหนยังไง เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป sell คลิปนี้นี่คือแผนการเทรดของเช้าวันนี้เช้าวันพุธที่ 17 พฤษภาคม พศ 2566 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าปิดกำไรทุกๆวันนะคะ ได้กำไรจากการเทรดได้กำไรจากนะคะการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนะศึกษาเรียนรู้ให้มากค่ะ ท่านจะสามารถทำกำไรได้ดีรู้จุดที่กราฟจะไปถ้าผิดทางก็ต้องมี SL น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ตั้งหลักเอาใหม่นะคะ แล้วก็ทำกำไรต่อไป